เป็นเรื่องแล้ว กาละแมร์โต้โดนโยงเป็นดาราหอยทาก ขึ้นถ้ำนาคาแบบ วี ไอ พี หลังมีข่าวเมาส์ดาราหอยทากขึ้นถ้ำ วี ไอ พี นำคณะไปทำบุญ แต่ไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่นำของไปไหว้ หรือนำกระเป๋าเงินไปวางไว้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่เป็นข้อห้าม ไกด์ห้ามก็ไม่ฟัง รวมไปถึงการทำพิธีนาน จนคณะอื่นๆที่อยู่หลังดาราหอยทาก ไม่สามารถเข้าไปไหว้ได้ จะต้องไหว้ด้านนอกเนื่องจากมืดค่ำแล้ว และต้องเดินลงเขามืดมิด จนต้องใช้ไฟฉาย งานนี้ไม่รู้ว่าเป็นพฤติกรรมของดาราท่านไหน และล่าสุด หวยของชาวเน็ตก็ดันไปออกที่กาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศ พิธีกรคนดัง เรียกว่าโดนโยงไปแบบเต็มๆ จนต้องออกมาโพสต์ข้อความยืนยันว่าไม่ใช่ดาราหอยทาก ไม่ได้มีพฤติกรรมทำพิธีนาน ไม่ได้เอาของไปไหว้ หากมีแต่คนอื่นนำขึ้นไป ตนแค่ยกจบที่ศีรษะเท่านั้นโดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความทั้งหมดว่าจากข่าวดาราขึ้นถ้ำนาคาและมีเหตุการณ์ต่างๆ แม่ขอชี้แจงว่าไม่ใช่แม่นะคะ เพราะทุกครั้งที่เดินขึ้นถ้ำนาคา แม่เดินขึ้นไปด้วยความเคารพทั้งสถานที่ ไปหาพ่อปู่แม่ย่าด้วยความศรัทธา ไปแบบมือเปล่า ไม่เคยจัดโต๊ะบวงสรวง ไม่มีเปิดเพลงแม่บินถึงสกลนครตอนสายๆ นั่งรถเริ่มขึ้นถ้ำประมาณบ่ายโมง ไกด์แนะนำให้ทำอะไร รอจุดไหน เราทำตามขั้นตอน เพราะเรามีความรักเคารพศรัทธาถ้ำนาคามาก ผู้คนมากมายก็มาด้วยความศรัทธาเช่นกัน ทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎ ตอนไปถึงจุดสักการะบนเขา กำลังเรียกคิวที่ ยี่สิบ เราได้บัตรคิวที่ หกสิบสี่ ก็รอประมาณชั่วโมงครึ่ง จนถึงคิวของเราจึงเดินเข้าและออกตามเวลาที่เจ้าหน้าที่จัดให้ทุกจุดสักการะจะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลและคอยเร่งเรา เพราะเกรงว่าตอนลงจะมืด มีคิวก่อนหน้าเราเยอะมาก แต่แม่ก็รอตามปกติ เมื่อเราไปกันหลายคนก็พยายามไหว้รวมกลุ่มกัน เพื่อทำเวลาน้อยที่สุดในการสักการะ เพื่อให้คนต่อๆมาได้สักการะต่อรวดเร็วที่สุด พี่ไกด์อาสาบอกว่าแม่เดินขึ้นลงและไหว้ทุกจุดเร็วมาก จนไกด์บอกว่าช้าลงและพักบ้างก็ได้ส่วนหมากพลูมีคนบนนั้นเขาใส่เป้ไปแบ่งมาให้ เพื่อจบที่ศีรษะตอนไหว้ ไหว้เสร็จก็เก็บกระทงหมากพลูไปไหว้กันต่อ นำกลับไปบูชาที่บ้าน มีไกด์ดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะทุกคนต้องเก็บขวดน้ำข้าวของ โดยไกด์และลูกหาบประจำคณะจะดูแลทุกจุดอย่างใกล้ชิดถ้ำนาคาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ควรปฏิบัติความเคารพ ไม่อยากให้มีการสร้างความเข้าใจผิด หรือให้ข้อมูลอันไม่เป็นจริงค่ะพี่ไกด์อาสาทุกคนที่ถ้ำนาคา เป็นลูกหลานพ่อปู่ชาวบ้านแถวนั้นทำด้วยใจ เราเป็นคนเมืองไปบ้านของเขาก็ควรอุดหนุนสินค้าที่ชาวบ้านขาย เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้น เป็นการตอบแทนความเสียสละของทุกคนที่อนุญาตให้เราไปเยี่ยมบ้านเขาค่ะ การไปทำบุญของแม่ทุกครั้ง แม่ถือว่าเราทำงานมา ต้องเสียสละความตระหนี่เพื่อช่วยเหลือคน อย่างที่แม่ตั้งใจทำในรายการแม่เหมา ไปถ้ำนาคาครั้งที่สองนี้ แม่ค้าหน้าถ้ำก็บอกขายดิบขายดีขึ้น แม่ดีใจที่เป็นรายการเล็กๆ ได้มีส่วนช่วยผู้คนที่เขาสู้ชีวิตได้ไปต่อเงินที่แม่ทริปไกด์เป็นสินน้ำใจที่เขาดูแลเราอย่างดี บ้างให้น้ำเย็น บ้างให้ขนม บ้างผัดให้ ช่วยเราถ่ายรูป เราก็อยากให้เงินเพื่อเขาจะได้เลี้ยงดูครอบครัว บางคนเป็นนักศึกษา น้องเขาก็ได้มีค่าขนมของตัวเอง สุดท้ายนี้ทุกคนไปกราบสักการะที่ถ้ำนาคาด้วย ต้องการไปทำบุญและมีความเคารพอย่างสูงเสมอ อย่าได้ปล่อยข่าวใดที่ไม่เป็นจริงอีกเลยค่ะ ขอให้บารมีถ้ำนาคาคุ้มครองทุกท่านค่ะงงในงง พักได้พัก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com